สวัสดี ที่นี่เขายายเที่ยง วันนี้ป้าจีก็มีกิจกรรมจะตัดขนุนกลับบ้านนนท์ได้เวลากลับบ้านกลับไปทำงานที่นู่นแล้ว แล้วก็จะตัดหญ้านะวันนี้ ตัดโซนเนี้ย ตัดไม่เยอะหรอก ทำวันละนิดละหน่อย จะได้ไม่เหนื่อยเรา หญ้าขึ้นรกมากเลย รกรกจริงๆ แล้วก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ ปลูกทุกอย่าง นี่ก็ต้นมะกอกนะ ปลูกไว้10 ปีแล้วแหละ มะกอกที่ใส่ส้มตำอ่ะ กำลังโตแซงต้นไม้อื่นขึ้นหาแสงอาทิตย์ ส่วนนี้ก็จะครึ้มครึ้ม นี่ต้นมันปูกำลังโต เอ้ยไม่ใช่กำลังโตสิ กำลังสูง โตตั้งนานแล้วแหละ อย่างสูงเลย มีต้นมันปู ต้นผักติ้ว ผักติ้วก็ออกดอกแล้วนะ หน้ามันออกดอกมาก็สวย แต่ไม่ค่อยมีใครมาเก็บกินอีกแล้ว เนี่ย พืชพันธุ์ไม้ ต้นแคนา ต้นมะกรูด เดี๋ยวป้าจีจะลงมือตัดหญ้าก่อนนะ ตัดสักยก พอได้เหงื่อออกกำลังกายไปด้วย ตัดหญ้ากัน สวัสดี กดติดตาม ช่องป้าจีลุงพล channel ให้ด้วยนะ เดี๋ยวป้าจีจะตัดต่อละ